ภูมิเทวดาจุติจากชาตินั้นแล้วไปเกิดในอเวจีมหานรกเสวยผลกรรมนั้นอย่างแสนสาหัส จนถึงสมัยพระพุทธเจ้าปัจจุบัน จึงพ้นจากนรกมาเกิดเป็นบุตรพราหมณ์ชื่อฐานะ ด้วยเศษกรรมที่เหลืออยู่เมื่อท่านบวชแล้ว จึงมีรูปหญิงสาวติดตามเป็นเงาตามตัวอยู่เสมอ พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จพิสูจน์ความจริง เมื่อเรื่องราวของพระกุณฑานะทราบไปถึงพระเจ้าปเสนทิโกศล ผู้เป็นองค์พุทธศาสนุปถัมภ์พระองค์มีพระดำริจะกำจัดมลทินในพระพุทธศาสนาให้สิ้นไปจึงเสด็จไปยังที่อยู่ของพระกุณฑานะ ขณะนั้นพระกุณฑานะอยู่ในห้องเมื่อทราบว่าพระราชาเสด็จมาจึงออกไปรับเสด็จข้างนอกภาพที่พระเจ้าปเสนทิโกศลทอดพระเนตรเห็นคือหญิงสาวยืนอยู่ข้างหลังพระกุณฑานะ แต่เมื่อพระองค์เสด็จเข้าไปใกล้ภาพนั้นกลับหายไป พระองค์ขอเข้าไปตรวจดูในห้องอย่างละเอียดแต่ไม่พบหญิงสาวคนนั้น เมื่อเสด็จออกมาประทับยืนที่เดิมก็ทอดพระเนตรเห็นหญิงสาวนั้นอีกพระองค์ทดลองเสด็จเข้าเข้าออกออกหลายครั้งจนแน่พระทัยว่า รูปหญิงสาวนั้นไม่ใช่ของจริงแต่เป็นภาพที่เกิดจากกรรมเก่าของท่านเอง พระองค์จึงมั่นใจว่าพระกุณฑานะมิได้ประพฤติผิดลามกอย่างที่เป็นข่าวลือทรงพระดำริว่าพระเถระคงลำบากด้วยอาหารบิณฑบาตเพราะประชาชนรังเกียจท่าน ดังนั้นพระองค์จึงกราบนิมนต์ให้ท่านเข้าไปบิณฑบาตในพระราชวังทุกวันและส่งให้ความอุปถัมภ์บำรุงด้วยปัจจัยสี่มิให้ท่านต้องวิตกกังวลอีกต่อไป สุขภาพกายดีจิตก็ดีด้วย ตั้งแต่นั้นมาพระกุณฑฐานะมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะได้รับอาหารที่ดีสุขภาพจิตก็ดีขึ้นเพราะไม่มีคำพูดเสียดสีหรือเยาะเย้ย ท่านจึงได้บำเพ็ญวิปัสสนากรรมฐานอย่างเคร่งครัดไม่นานนักก็ได้ บรรลุพระอรหัตผลและตั้งแต่นั้นมา รูปหญิงสาวก็หายไปไม่ปรากฏอีกเลย ต่อมาได้มีมหาอุบาสิกานามว่าสุภัททากราบอาราธนาพระบรมศาสดาพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์500 รูปไปสู่คนคร เมื่อถึงเวลาแจกภัตตาหารพระอานนท์เถระรับหน้าที่แจกสลากแก่ภิกษุสงฆ์ขณะนั้น ท่านพระกุณฑฐานะเถระได้แสดงอภินิหารเหาะขึ้นไปบนอากาศบรรลือสีหนาทแล้วขอจับสลากก่อน ซึ่งพระอานนท์เถระก็ให้ท่านจับก่อนตามประสงค์ แม้ในการแจกภัตด้วยสลากครั้งอื่นๆ ท่านก็จะบรรลือสีหนาทและขอจับสลากเป็นท่านแรกทุกครั้ง ด้วยเหตุนี้พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอทัคคะเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้จับสลากเป็นที่หนึ่ง ท่านดำรงอายุสังขารช่วยเหลือกิจการพระศาสนาสมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน